สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ สาม บก.เสาร์นี้อยู่กับผมวีระศักดิ์ พงศ์อักษรคุณสมชายมีเสนและพี่โอบากบั่นบุญเลิศนะครับ
นี่วันนี้เป็นพี่เลยนะ
ต้องบอกว่า
<laughs>
พี่วีตอนนี้การเมืองนะ
ครับ โอ้
ทุกคนจับตาเรื่องอนาคตของตระกูลชินวัตร
ชินวัตรเลยคือข้ามข้ามคำว่าเพื่อไทยไปแล้วนะเพราะเพื่อไทยกับชินวัตรคือเท่ากับไงมันเท่ากับไง
อ่ะ อ่า ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีชินวัตรไม่มีเพื่อไทย
ไอ้นี้จริง
อ่ะ
ถ้าชินวัตรแบบตกต่ำเพื่อไทยก็ตกต่ำเลยโอ้ถ้าเพื่อไทย
ครับ ครับ ยี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี ในนามการเมืองชินวัตรนับตั้งแต่ปีสี่
นับ นับตั้งแต่ปีสี่หนึ่งอะ
นับตั้งแต่ปีสี่สี่ที่เข้ามาครองอำนาจ
สี่สี่คือคือตอนตอนเลือกตั้ง
ก็ ยี่สิบสี่
หลังเลือกตั้ง
อืม
ยี่สิบห้าปีแหละเพราะว่าเขา
อืม
รณรงค์หาเสียงตั้งแต่ปีสี่สาม
เพื่อไทยตั้งมาปีสี่หนึ่งอ่า
สี่หนึ่งแต่ว่าเข้ามาครองอำนาจจริงๆปีสี่สี่
เออ
อืม
และก็ปัจจุบันก็เรียกว่า อะไรเสี้ยว
จำ
ศตวรรษ
จำได้ไหมเพื่อไทยตั้งในวันอะไร
วันที่สิบสี่กรกฎาคมวันปฏิวัติฝรั่งเศส
ทำไมสิบสี่ วันการปฏิวัติฝรั่งเศส
อ่า
อ่านะ
จำแม่นเชียว
จำแม่นฮะเพราะว่าตอนนี้ที่ต้องจับตามองเพราะตระกูลชินวัตรพ่อลูกนะ
ครับ โอ้ โอ้นี่
มีสามคดีซ้อนๆเรียงกันเลย
เรียงกันเลยนะ
นะ
สิงหากันยานะ
ครับ
โอ้
เริ่มเริ่มยี่สิบสองก่อน
ระทึก
ยี่
ยี่สิบสองเขา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
บอกว่ายี่สิบสองคดีหนึ่งสองไม่น่าห่วง
ไม่น่าห่วงเหรอ
ไม่น่าห่วงเพราะอันที่หนึ่งเป็นแค่ศาลชั้นต้น
สายต้น
อืม
และสองเนี่ย ข้อต่อสู้ ดูจะได้เปรียบ
ดูได้เปรียบเลย
อ่าดูได้เปรียบ
ไม่ต้องบอกนะคืออะไรแต่ดูได้เปรียบ
อ่าไม่ต้องบอกดูได้เปรียบ
ยี่สิบเก้า
แต่ที่จับตาคือตัวนี้
ครับ
อันเนี้ยลุ้นเลย
ครับ
ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าชินวัตรไปต่อหรือชินวัตรหมดเกลี้ยง
คือยี่สิบเก้าเนี่ยคดีเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะ
ดูจากเสียงพี่โอได้มันดูก้ำกึ่ง
กำกึ่ง
เสียงแหบแหบเสียงเสียงไม่ค่อยชัด
เสียงไม่ชัด
เสียงไม่ชัด
แล้วก็เอ่อมันต้องบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คราวนี้ก็แปลกๆนิดหน่อย
ที่บอกว่าพ่อลูกเนี่ยที่ว่าวันบังเอิญเนี่ยมันมีบังเอิญอยู่สองสองวันนะ
ครับ อ่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดตรงกับวันเกิดของคุณอิง
คุณนิ้ง
วันที่ยี่สิบสองครบรอบสองปีที่คุณทักษิณ กลับเข้ามาในประเทศไทย
มันบังเอิญไหม
มันมันบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญ นี่ถ้าเกิดว่า
นี่
ตัดสินในไอ้ชั้นสิบสี่ สิบเก้ากันยาด้วยเนี่ยช่างบังเอิญนะ
อันนั้นวันปฏิวัติวันรัฐประหารปีสี่เก้า
นี่ มันบังเอิญในตัวเลข
เอาตัวเลขอะบังเอิญนะ
บังเอิญในตัวเลข
ในความเป็นจริงมีความบังเอิญนะ
ในชีวิตจริงไม่มีความ
ไม่บังเอิญ
อ่า
เอามาดูสามคดีที่เราบอกนะ
เอาสามมาดูครับ
คดีหนึ่งหนึ่งสองที่จะตัดสินวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะยี่สิบสองสิงหาครบรอบสองปีที่คุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าเป็นคดีที่เดเป็นการให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีใต้
โอ้ปีตั้ง ตั้งแต่ปีห้าห้าป่ะ
อ๋อนั่นแหละฮะ
โอ้นานมากนะ
อ่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยศาลจะก็มีการไต่สวนทั้งโจทก์และจำเลยต่างๆพยานต่างๆเนี่ยนะ
ครับ แนวทางออกได้สองแนวทางไม่พบกระทำความผิดไม่เข้าข่ายเนี่ย
อ่ะ ไม่เข้าข่าย
พ้นบ่วงเลย
พ้นบ่วง
พ้นเลย
พ้นบ่วงเฉพาะหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองนะ
อ่ะ
แต่ถ้าพบว่าเข้าข่ายเนี่ย
ครับ
ยื่นประกันตัวสู้ต่อศาลอุทธรณ์
ทีนี้ถ้าไม่ผิดเนี่ย
อืม
กรณีนี้โจทก์คืออัยการ
อัยการอ่ะ
ต้องไปพิจารณาอีกทีว่าอุทธรณ์ไหม
อืม
อ่า
อ่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจบนะคดีนี้เพราะว่าอัยการต้องพิจารณาภายในสามสิบวัน
ก็ อ่าใช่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  ว่ายื่นอุทธรณ์ไม่ยื่น
นะว่ายื่นอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์หรือขยายขอศาลขยายระยะเวลาไปอีกครั้งหนึ่ง
ที่สองร้ายแรงมาก
ยี่สิบเอ็ดสิงหานี่แหละ
อืม
เดิมพันชีวิต
ครับ
ตระกูลชินวัตรเลยนะ
อืม
ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม จะเบิกความเบิกปากผู้ร้องและเลขาสมช
ครับ
รอบนี้เปิดด้วยนะใครอยากฟังเข้าไปฟังเลย
อืม อืม มีผลไหมเอาถามจริงๆ
เหรอ
ถามจริงๆว่ามีผลต่อคำวินิจฉัยไหมวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่นานนะ
มีนัยยะ
มีเหรอ
ก็ยังมีเพราะว่าสุดท้ายเหลืออีกแปดวัน
มีนัยยะ อ่า
อ๋อแปดวัน
ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนนะจะไปทำคำวินิจฉัยส่วนตนคือแปดคืนนี้เนี่ย
ครับแปดคืน
หลังจากแปดคืนนะ
อ่า
เจ็ดคืนแปดคืนเนี่ยนะหลังจากฟังการเบิกความ
ฟังการเบิกความ
ก็มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนคำวินิจฉัย
อ่า
ที่เดิม
ที่คิดไว้ก่อนแล้ว
เป็นได้นะ
เป็นได้
ได้
เป็นได้สิเพราะต้องแม้นจะเรียกพยานทำไมใช่ไหม
พี่วีเป็นได้เพราะเป็นการเบิกปากในฐานะตัวที่เป็นผู้กระทำจริงๆ
อืม อืม อืม
นอกจากตัวนายกเองผู้ถูกร้องเนี่ย
อ่า
สมช
เลขาสมช
เพราะมันเกี่ยวข้องจริยธรรมเกี่ยวข้องความ
ใช่
ถูก
มั่นคงไง
เดิมเนี่ย
ถูก
เออ
นายกรัฐมนตรียื่นพยานไปห้าปาก
อ่า
อ้าปากใช่ใช่
แล้วก็ศาล
ไม่มีตัวเองด้วยนะ
อ่ะ
เออ
ไม่มีตัวเองด้วยนะ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเอาแค่สองนี่แหละ
อ้าวการคาดการณ์ผลยี่สิบเก้าเนี่ยใช่ไหม
อืม
ไม่เข้าข่ายผิดจริยธรรมก็
ก็เป็นเป็นนายก
นั่งนายกต่อ
ดำรงตำแหน่งต่อ
ต่อ อ่ะ
อ่า
ถ้าเข้าข่ายผิดจริยธรรมก็หลุด
ก็พ้น
โอ้ยหลุด
จากนายก
จากตำแหน่งเลย
เลย
ก็โหวตเรื่องนายกกันใหม่
พี่
โหวตระหว่างโหวตเนี่ยลุงอ้วนก็รักษาการต่อไป
พี่
ลุงวัน
ผมถามว่าผมถามที่ศาลไป
ครับ อ่า
ว่าตอนนี้ศาลมีเท่าไหร่มีเก้า
มีเก้าเลยครับ
ฮะ
อ่ามีเก้าตีต่างว่า ตอนนี้เขาสวเลือกคุณสราวุธมาแล้ว
ครับ
ตีต่างว่าโปรดเกล้าคุณสลาวุธ
ครับ
ศาลจะทำยังไง
อืม
ถ้าโปรดเกล้าเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าอีกองค์หนึ่งต้องไม่ทำหน้าที่
นะ เป็นไปได้ไหม
ก็จะสี่สี่เสียงมีผลมาก
ว่า
อ่ะ
อ่า
ตอนนี้เขากระชอนกันหมดฝั่งหนึ่งบอกว่าห้าฝั่งหนึ่งฝั่งว่าสี่
อ่า
คือ
กระชอนกันไปหมด
คือทั้งสองฝั่งเนี่ย
นี่เล่นเล่นแต่
เลือกห้าทั้งนั้น
อ่า
คดีอีกอันหนึ่ง
อ้าวคดีนี้
อาจจะเป็นโดมิโนและมีผลด้วยกัน
เก้ากันยานี่
นะครับเก้ากันยา
ผู้พ่อเสมียนโดยตรง
อ่า
ผมว่านะถ้าคดีนี้สมมุติออกเป็นถอด
ออกเป็นคุณกับคุณ
ถ้าเป็นคุณ
อุ๊งอิ๊ง
เป็นคุณ
จะเป็นกระดานหกมาที่นี่
อ่า
แต่ถ้าเป็นโทษ
มันเกี่ยวกันเหรอพี่
มันกระดานหก
พี่โอมันคนละคดีจะเกี่ยวกันยังไง
นี่ มันสารตั้งต้นของการเข้าร่วมรัฐบาลมันมาเป็นแบบเนี้ย
อ่ะ
อ้าวเก้ากันยาคดีสำคัญ
อืม
ซึ่งไม่ได้ตรงคุณทักษิณแต่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่แต่อาจจะเป็นส่งผลได้
ครับ
นี่
ส่งผลได้เยอะ
เขาเสียวเขาเสียวเสียวก็
เสียว
อ่า
คือศาล
ครับ
บอกว่าให้ตัวคุณทักษิณชินวัตร
และ
และ
ผู้บัญชาการเรือนจำ
ผู้ผู้บังคับการเรือนจำ
ผู้บัญชาการเรือนจำ
มาฟัง
อ่า
คำพิพากษา
เออถามว่าท่านมาทำไมครับ ท่านท่านอยู่บ้านได้ไหม
ที่จริง ที่จริงเนี่ยอะไรนะ
โอ้ย เสียวเสียว
คนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์
นั่นนะสิ
เออ
นะในฐานะผู้รับผิดชอบแต่ศาล
เออ
มาให้ผู้บัญชาการเรือนจำฟังชั้นสิบสี่เนี่ยศาลจะไม่พิจารณาป่วยจริงไม่ป่วยจริง
อ่า
เออ
ไอ้ที่เขียนบอกว่าคุณบอกป่วยจริงไม่ป่วยจริงเป็นเรื่องของแพทย์
ใช่ใช่ใช่
ถูก
ถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องของศาลแต่ศาลจะบอกว่าคุณทักษิณจำคุกจริงหรือไม่
เออ
บังคับโทษจริงหรือยัง
อืม
อ่า
เออเพียงแต่ว่า
นั่นแหละ
แค่นี้แหละ
ทำไมอธิบดีราชทัณฑ์ไม่มาเอง
อ่านั่นน่ะสิ
<laughs> เสียวไหมล่ะ
สัญญาณอันตรายไหมล่ะเสียวไหมล่ะ
ก็ ก็เป็นที่สิ่งที่ทั้งพ่อและลูกต้องลุ้นระทึก
เสียวเสียว
เออ
อืม
ต้องลุ้นระทึกนะ
ปากพยานห้าปากแรกที่ยื่นไปตอนแรกอะนะของที่ของนายกนะ
ครับ ตอนแรกก็หนึ่งเลขาสมช
อันนี้ยังเออจะอยู่
นะ ปลัดกระทรวงมหาดไทย
อ่า
แล้วก็มีข้าราชการชำนาญคุณพุทธชงนะ
อันนี้ข้าราชการบำนาญ อันนี้รองเจ้ากรมพระธรรมนูญ
อ่า
นู่นนะ
ทหาร
อดีตทูต
อันนี้อดีตทูตนาราธิปอุปติสิงห์
ซึ่งดูจากห้าปากนี้ก็ไปครบเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะ
แน่นอน
เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
เชี่ยวชาญกัมพูชาเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรตั้งแต่เนี่ย
อ่า แต่ศาลเลือกบอกว่า
เลือกนี่ฮะ
เลือก
สองท่านครับ
เลือกคุณฉัตรชัย
จะใช่
เลขาธิการสมชเพราะเป็นหน่วยงานที่คุมความมั่นคงทั้งหมด
ใช่
เออ
สองเจ้าตัว
เจ้าตัวเลย
อ่า
ศาลเรียกมาสอบเองนะ
อ่า
ศาลบอกที่คุณเสนอมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ตรงอ่ะ
ฉันไม่เอา
ไม่เอาเอางี้ละกันเอาผู้ถูกร้อง
อ่า
ผู้ตกร้องเนี่ย
และเอาเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเข้ามา
อืม ครับ
เออเออ
แล้วก็ตอนนี้มันมีการเผยแพร่คำชี้แจงของคุณอิงนะฮะ
อ่า
ไอ้นี่ที่อิสลาเขาเอาหลักเอกสารการชี้แจงมาที่ยื่นเมื่อวันที่สี่
อ่า ครับ นะ โดยเฉพาะประเด็นว่าได้อยากได้อะไร
เขาถามคำถามแรกก่อน คำนี้แหละ
ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ
อยากได้อะไรให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้ที่คลิปตระกูลคุณอัด
อ่า
นะฮะ
คำชี้แจง
เป็นเจตนาที่ต้องการให้คู่เจรจาได้เสนอความต้องการออกมาก่อน
เออนะ
เป็นหลักสำคัญของการเจรจา
เชิงผลประโยชน์
เชิงผลประโยชน์
อ๋อ
คือบอกว่าอยากได้อะไร
เออเออนี่น่าสนใจนะ
อยากได้อะไรบอกมาสิ
ว่าพี่ช้างครับ อยากได้อะไรบอกมาสิ
อ่าแล้วต่อรองกัน
อ่าแล้วแล้วเขาจะเปิดมาเขาจะเปิดเราได้รู้ว่าเขาคิดยังไง
อ่า อ่า ถูกต้องแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้อันนี้คำอธิบายอย่างนี้
อ่าอ่านี่ อาจารย์นี้
อ่า
ใช้เทคนิค
ใช้เป็นเทคนิคคือการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการอย่างที่พี่วีว่านะฮะอ้าวไปดูแม่เรื่องแม่ทัพภาคสอง
เออ พี่โอ
กรณีที่บอกว่า
ที่ ดราม่ากันเยอะเนี่ย
แม่ทัพภาคที่สองเป็นฝั่งตรงข้าม
อืม อ่า
ครับ
คำชี้แจงที่เป็นลายลักษณ์อักษรน่ะ
อ่า
เออ
บอกว่ามันมาจากมูลเหตุว่าที่ฮุนเซนเนี่ย
อ่า อืม
สั่งปิดด่านเพราะไม่พอใจแม่ทัพภาคที่สองเป็นการเฉพาะเจาะจง
เออเออ
อ่าอันนี้ฮุนเซน
จึงบอกว่าเป็นฝั่งตรงข้าม
อ่าฝั่งตรงข้ามฮุนเซน
ใช่
ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามอิงเหรอ
ใช่
อ่าโอเค
เป็นการใช้เทคนิคการเจรจาที่แบ่งแยกปัญหา
ออก
อ่า
ออกจากตัวบุคคล
จาก อ่าออกจาก
อ่า
ไม่ได้
ตัวบุคคลเลย
อ่า
ตำหนิในทางลบหรือแสดงว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับตัวนายกอิงแต่อย่างใด
อืม
เออ
เป็นการอาศัยหลักการทางการทูต
อืม
เพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศ
อืม
และป้องกันปัญหาความขัดแย้งอันอาจลุกลาม
เออ
นี่เอกสารนะ
อืม
เอกสารที่ชี้แจง
และเมื่อเกิดความเข้าใจผิด
อ่า
ก็ได้ทำงานก็ได้มีการชี้แจงและกล่าวคำขอโทษตอนจำได้ที่นายก
อ่
ใช่
ตอนนั้นนะ
า
ใช่
<coughs> ต่อแม่ทัพภาคที่สองไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของกองทัพแต่อย่างใด
นี่
อืม
อย่างได้แก้ปัญหาด้วย
ได้แก้ปัญหา
อ่านั่น
เอ๊ะบทสนทนาดังกล่าวเนี่ยไม่มีข้อความที่เรียกร้องเอาผลประโยชน์ใดๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลย
อ่า
มีแต่เรื่องประเทศชาติเป็นตัวตั้ง
โอเค
เออไม่มีประโยชน์ส่วนตน
ก็ คำชี้แจงทั้งหมดเนี่ย
นี่
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ที่ศาลเก้าท่านฮะว่าจะวินิจฉัยยังไง
อยู่ที่ตรงนี้ อยู่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อะ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนายกแพทองธารเนี่ยจะต้องไป ให้ปากคำและ
แต่ว่า
อืม
แสดงเจตนารมณ์ต่อศาล
คือแสดงเจตนารมณ์แต่ศาลก็ดูคำชี้แจงนี้แล้ว
อ่า ศาลก็ดูคำชี้แจงประกบ
อันนี้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยศาลฟังไหม
อ่า
คือ
ถ้าไม่ฟังก็ซักต่อ
ใช่
คือ
ถูก
คือยี่สิบเก้าเนี่ยมันจะออกนี่แหละหลุดไม่หลุดนี่แหละมีสองฝั่งนี้แหละ
อ่า ใช่
มันโยกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ห้าสี่ฝั่งอาจจะห้าสี่ฝั่งนี้หรือว่าห้าสี่ฝั่งนู้นหรือว่าหก
อ่า
เขา
สามก็ได้
นี่เขาบอกว่าให้ดูลม
ลม
ตอนเนี้ยอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ย
ฝนด้วยไหม พายุด้วยไหม
ลมอาทิตย์เนี้ย
เขาบอกให้ดูฝนฟ้า
เออ
บอกให้ดูฝนฟ้า
ผมว่า ในสองอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีปรากฏการณ์ก่อน
ครับ
อ่า
อ่า
ปรากฏการณ์น่าสนใจมาก
ปรากฏการณ์น่าสนใจผมไม่เฉลยนะ
อ่า
ผมรู้
และจะดูว่า
ผมรู้
ผมไม่เฉลยให้ดูปรากฏการณ์ที่เราอาจจะเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนี้สามแนวทางในคำวินิจฉัยของศาลถ้ากรณีพ้นไม่พ้นเนี่ยถ้าพ้น
ผมรู้ เอาเป็นว่า
ถ้าก่อน
ลาออกเป็นได้ไม่
ลาออกเพื่อจะให้จำหน่ายคดี
ไม่น่าจะเกิดนะ
ตอนนี้ถึงวันนี้
ไม่ไม่เห็นนะ
ไม่น่าจะเกิด
เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะ
ไม่น่าจะเกิด
ไม่น่าจะเกิด
เพราะรู้สึกว่าท่านนายกและก็เสมียนนี่ค่อนข้างมั่นใจ
อ่า อ่า
ว่าสู้ได้
อ่า
นะเพราะไม่น่าจะลาออก
นะ อันเนี้ยอันเนี้ยสู้จนนาทีสุดท้าย
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
อาจจะมากกว่า ทีนี้คำวินิจฉัยเนี่ยนะชี้ชะตาการเมืองแน่ทีนี้
นะ
แน่นอนเลย
ถ้ากรณีที่ พี่วีบอกแล้ว พ้นคำวินิจฉัยหมายความว่า
ครับ
ยกโทษให้หมายถึงว่าไม่ผิดจริยธรรม
รอด รอด
นะก็เป็นต่อ
อืม
นะแต่ว่าถ้าสมมุติศาลบอกว่าพ้นตำแหน่งนายก
อืม
โอ้
ทันทีตอนนี้ต้องเลือกและตัวเลือกนั่นก็คือคุณชัยเกษม
ก็ ชัยเกษม
เกษมไหมยังเป็นตัวเลือกนะ
นิติสิริ
ยังชัยเกษมแต่ชัยเกษมจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้
นะ ไม่รู้เพราะยังมีคนพอยังมีคนอยากเป็นอยู่
ไม่รู้เพราะ ยังมีคนอยากเป็น
ใครใครอ่ะ
นะ
เออ
ในในบัญชีต้องดูบัญชีดิ
ในบัญชีคนอยากเป็นก็เยอะ
ลุงลุงป้อมอยากเป็นแต่
เออ
ลุงป้อมอยากเป็นไม่ได้
ว่าแต่คะแนนคะแนนเสียงไม่ได้อ่า
ไม่ได้
อ่า
อ่าลุงลุงลุงพี
ก็ตอนนี้ ลุงพีไม่ได้อยู่แล้ว
เอาอกแตก
เออ
เพราะอกแตกแต่
ไง
ลุง
คนเนี้ยก่อนลุงพีเนี่ยลุงหนูไปไปไกลๆเลยทีนี้
ลุงหนูลุงลุงหนู
เออ
ก่อนลุงพีอ่ะมันยังมีลุงตู่ไง
ลุงตู่ลุงตู่ไม่อยากเป็น
เออ
ลุงตู่ไม่อยากเป็นแต่อาจจะถูกเข็น
แต่คนสับคนสนับสนุนเยอะ
อ่า
อ่าพูดพูด
ทีนี้ แนวทางยุบสภาเกิดขึ้นได้ไหมตอนนี้
ครับ
มีการตีความจาก กฤษฎีกาออก
อ่า
รักษาการ
มานะรักษาการบอกว่ารักษาการยุบสภาไม่ได้
เอา
เออ
ทำหน้าที่นายกได้ทุกอย่าง
อ่า
ยกเว้นยุบสภา
เอา
แต่กฎหมายอีกฝั่งบอกยุบได้
อ่า
เลยโง่
เออ ไม่รู้แหละการเมืองถ้ามันมาทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละ
อ่า อืม
เออ
อันมาดูเรื่องของอนาคตของเพื่อไทยอนาคตรัฐบาลอนาคตของชินวัตรอนาคตของนายกรัฐมนตรีนะ
อ่า ครับ
อันแรกเลยคีย์พอยต์ต้องจับตาสถานการณ์มันเกี่ยวข้องกันเนี่ย
อืม อ่า
ความขัดแย้งไทยกัมพูชากระแสชาตินิยม
อ่า
รุนแรงมากๆ
รุนแรงและส่งผลให้คะแนนนิยมของทหารพุ่งแซงหน้ารัฐบาล
พุ่ง โอ้
สังคมเนี่ยต้องการผู้นำที่เข้มแข็งนะและ
ครับ
อ่า
ยิ่งล่าสุดเนี่ยเห็นยัง
อ่า
เนี่ยสัญญาณลบเนี่ยจากทหารเนี่ย
อ่ากองทัพ ทั้งกองทัพภาคที่สองและกองทัพบก
โอ้เขาบอกว่า
ออกมารุนแรงเลย
ใช่
ระวังคำนี้น่าสนใจและเกาะติดนะ สิทธิ์ป้องกันตนเอง
อ่า
สิทธิ์ป้องกันตนเองป้องกันตนเองนี่โอ้
นี่ไงที่บอกว่าตอนนี้รัฐบาลพยายามดึงเกมเข้าไปสู่โหมดเจรจา
สิทธิ์ป้องกันตนเองเนี่ย เออ
แต่ฉากหน้าข้างหน้านะมันลบกัน
อ่า
ก็นั่นไง
อืม
พอมันลบกันทหารต้องใช้สิทธิ์
สิทธิ์ป้องกันตนเอง
สิทธิ์ป้องกันตนเองและเป็นสิทธิ์ที่เหนืออำนาจรัฐบาล
และถ้าสิทธิ์ป้องกัน
อ่า
อ่า
ตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยความนิยมในทหารก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ก็อย่าลืมนะครับพี่โอพี่วี
ถูก
ครับ
ในเจ็ดจังหวัดชายแดนเนี่ยเขาประกาศกฎอัยการศึกแล้ว
เออ
อ่า
อำนาจไม่ได้อยู่ที่
แล้วก็
อำนาจไม่ได้อยู่ที่รัฐบาล
รัฐบาลแล้วนะ
กี่กี่กี่กิโลเจ็ดเจ็ด
อำนาจอยู่ที่กองทัพ
เออ
ร้อยกว่ากิโลจ้ะเจ็ดร้อยแปด
โอ้ทั้ง
โอ้
ร้อยนะแปดร้อยกิโลนะความ
ทั้งหมดเลย
ยาวเหยียดนั่นแหละ
ยาวอ่ะ
เจ็ดจังหวัดเนี่ย
อ่า
เออ
นะ
สุรินทร์ศรีสะเกษ
อ่าอ่า
ไอ้แม้แต่บุรีรัมย์
เนี่ยและยิ่งตอนนี้
ครับ
ความนิยมทหารพุ่ง
อ่า
เขานี่ไง
ถามว่าแล้วมีกฎหมายคือไอ้กฎอัยการศึกรองรับเขาทำอะไรก็ได้นะ
ทำได้เลย
เขาทำอะไรก็ได้
ทำได้เลย นะ
ตอน
เออ
ความนิยมนักการเมืองก็ลด
นี้เคลื่อนพลได้ รถ
รถง่ายเนี่ยไง
เกิดทหารเปิดฉากตุ้มไป
นี่พี่ช้าง
นักการเมืองจะไปค้านเนี่ยยิ่งต่ำลงไปอีก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้นะการเมืองนะประชาชนไม่มั่นใจประชาชนไม่ไว้วางใจประชาชนขาดศรัทธา
อืม อืม
เออ
คุณจะเรียกความนิยมมายังไงอ่ะ
นี่ดูตัวอย่างที่ท่านแม่ทัพภาคสองไปที่สาธิตเกษตร
อ่า
นะโอ้นี่
กลายเป็น popular
โอน
คือตอนนี้
โอลาแล้วนี่นี่ดูทำดูมี
เออ
บทบาทท่านเนี่ยนะผมว่า
ผมว่า
มากกว่าแม่ทัพแล้ว
ผมว่าเป็นนักการเมืองอ่ะ
นักการเมืองแล้ว
ดูดูไอ้
เออ
ไอ้เกาหลีจะไปทำอะไรครับ
อ่ะ
แต่ดึงความนิยม
อ่า
สร้างกระแสชาตินิยม
อืม
สร้างกระแสความเป็นไทยเนี่ยให้เกิดขึ้นได้
อ่ะ ก็มี
ก็เลยมีเสียงเรียกร้องผู้นำที่เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
นี่เห็นไหม
เพราะนั้นนายกรอดไม่รอดเนี่ยความต้องการของประชาชนผู้นำที่เข้มแข็งเนี่ย
ไม่รู้ อ่า แม่ทัพพลเอกพลโท
ต้องมี
ถูก
บุญสินได้ไหม
แต่นายกต้องถ้ารอดขึ้นมาต้องแสดงศักยภาพความเข้มแข็งให้ได้นะ
อ่าแต่พลโทบุญสินยังไม่ได้
ใช่
ไม่ได้
อ่า
ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ผ่านระบบ
ไม่ผ่านระบบ
ใช่
ยกเว้นว่าเขาไปไขกุญแจดอกสอง
อ่า
ในรัฐสภาบอกเอาคนนอกบัญชี
นี่แหละ
เออ
อ่า
คอยดูคอยดูตอนนี้การบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ในทาง
หรือไม่หรือไม่เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคไหนจะออกเป็นแคนดิเดต
เฮ้ยตอนนี้
เออ
ลุงบ้านป่าติดต่อแล้ว
โอ้ยก็ จองกันน่าดูเลย
จริงเหรอ อ๋อลุงลุงมันบาติต
อะ ลุงบ้านป่าติดต่อแล้ว
อ่า
ไม่
แต่จะไปหรือเปล่าไม่รู้
นี่ แต่ปัญหาคือลุงบ้านป่าไม่มีเสน่ห์
อ่า อ่า
เออ
ขาดขาดเสน่ห์แล้วไง
ไม่รู้ ผม ผมรู้อย่างนี้ว่าลุงบ้านป่าติดต่อแล้ว
อ่า อ่า
นะแกติดต่อเรื่อยอ่ะ
ปัญหาคือตอนนี้พอทหารมีบทบาทมากขึ้นเขาบอกการบริหารแผ่นดินตอนนี้เหมือนลักลั่น
อ่ะ อ่ะ
ทหารเหมือนนำรัฐบาลอะ
อืม
อ่า
อารมณ์อารมณ์ทำนองนี้
อ่ะ
ใช่
อารมณ์ทำนองนี้
พี่วี
ครับ
ในภาวะสงครามใน
ครับ
ภาวะเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ครับ
ทหารมันต้องนำการเมืองครับ
แต่ตอนนี้เรื่อง
อ่า
อ่า
ต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่สองน่าจะจบแล้ว
จบ
จบนะ
จบแล้วรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมว่าไงครับ
ก็ชัดเจน
เมื่อวานเราไปสัมภาษณ์พิเศษมา
ใช่
ไม่เห็นด้วยกับระบบ
คุณคุณภูมิธรรมนี่ชัดเจนที่สุดก็คือปล่อยให้ระบบมันเดินไปเชื่อมั่นในระบบ
อ่า ครับ
เชื่อว่าคนเนี่ยที่กองทัพได้วางไว้เนี่ยสามารถเข้ามา
อืม อ่า
ทดแทนกันได้
เออ
ซึ่ง
ไม่เชื่อการต่ออายุราชการ
อ่า
อาจารย์ตรงอาจารย์ธงทองก็มองเหมือนกัน
ซึ่ง อาจารย์ธงทองก็ไม่เห็นด้วย
ใช่
อ่า
นะมันจะทำให้เสียระบบ
ครับนี่
นะ
ถูก
พี่โอก็บอกว่าเนี่ยไอ้เกษียณหนึ่งคนอ่ะยี่สิบเอ็ดคนอ่ะ
อ่ะ
มันมันขยับหมดเลย
อันดับขึ้นอ่ะ
แน่นอนเขาก็หมุนเวียนไป
มันขยับเป็นกระดานเลย
ยี่สิบเอ็ดคน
นะแต่
ใช่
สามารถที่จะใช้งานแม่ทัพภาคสองเป็นที่ปรึกษาเป็นราย
ได้
ได
ได้
้ได้
เออแบบ
นะ
หมด
นี้ดีกว่าและถ้า
อ่ะ
อ่า
ดูถ้าดูที่ให้สัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคสองล่าสุดก็ไม่ได้ต้องการที่จะตกนั้นนะ
ครับ
บอกว่าเป็นเรื่องกระแสแต่ตัวเองคิดว่าสามสิบกันยานี้จบแล้ว
อ่ะ จบแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะมาดูต่อไป
ก็
นายกแพทองธารทักษิณติดกับเรื่องคดีไม่มีความอิสระและ
อ่ะ
ในการที่จะเคลื่อนเรื่องยากๆเคลื่อนยากๆ
ก็ต้องไปดูจนหลังวันที่เก้านั่นนะ
นี่
ลำบากนะ
ผมว่านะ ถึงวันที่เก้า
ครับ
และเอาเอาวันที่ยี่สิบเก้าและวันที่เก้า
ครับ
ต่อให้หลุด บารมีและความเชื่อมั่น
อ่า
ของแพทองธารและคุณทักษิณ
ไม่แน่พี่
ถดถอยลง
พี่ถดถอย
เออ
อ่า
แต่ยังมีอำนาจเหนือนักการเมืองทุกคน
อ่า
อ่า
นะเพราะว่าผ่านคดี
ถูก ผ่านคดีแล้ว
ผ่านคดีต่างๆเนี่ย
อ่า
อำนาจกลับมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ระดับนายกรัฐมนตรีรัฐบาลเข้าใจแล้วว่าตอนนี้คะแนนความนิยมทหารสูงแล้วก็บารมีของรัฐบาลตกต่ำเนี่ย
ใช่
ครับ
ต้องทำอะไรเนี่ย
อ่า
อ่ะ
โจทย์มันรู้แล้วนะนี่และตอนนี้อย่างที่บอกคือสู้
อ่ะ
ชัดเจน
เดินหน้าสู้
สู้จน
อ่ะ
รู้ชะตาและยืนยันหลักการอยู่เรื่องเดียวพี่ช้าง
ก็ ก็แต่ผมผมเห็นด้วยนะ วัดกันไปเลย
วัดไหม
วัดไปเลยเพราะสมมุติว่าออกไปก็สุดท้ายเดินถนนไม่ได้
อ่า
เออใช่ไหม
นะเพราะว่าเหมือนหนีคดี
อ่าลำบาก
อ่า
สองเนี่ยก็คือว่าต่อให้เป็นนายกต่อหรือว่า เพื่อไทยคุมหน้าต่อแล้วก็ไม่สู้จนสุดท้ายเนี่ยบารมีก็หมดยิ่งกว่า
อ่า ตอนนี้เพื่อไทยพยายามทำอยู่อย่างหนึ่งรัฐบาลก็ทำอยู่อย่างภาวะวิกฤตแบบเนี้ย รัฐบาลประเทศเราขาดผู้นำไม่ได้
อืม
อืม
ทำไม่ได้นะ
ต้องมีผู้นำไม่ได้
ก็มีแล้วตอนนี้ไงรักษาการนายกไง
ก็รักษาการก็รักษาการนี่ไงมันไม่เต็มขบวนนะ
อืม
อ่า
อ่ะ
อันต่อไปเรื่อง key point สำคัญเกี่ยวกับเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ยพรรคร่วมต้องบอกว่าถึงแม้
ก็พรรคร่วม ปิ่มน้ำ
ถึงแม้จะออกมายืนยันว่าเราไปด้วยกันแต่ว่าอ่อนไหวนะ
มันอ่อนไหวมันปิ่มน้ำพรรคใดพรรคเดียวหนึ่งเนี่ยเบี้ยวจบเลย
มันเป็น
จบเลย
พรรคไหนมีโอกาสเยอะมากสุด
อ่า
อ่ะก็ตอนนี้รวมไอ้รวมไอ้รวมไทยสร้างชาติ
อ่า
ประชาธิปัตย์มีสิทธิ์หมด
อ่า
คืออกแตกหมดพรรคอกแตกนะ
อ่า ครับ
พี่วี
นะ
ที่เปรี้ยวคุณไม่เห็นนะข่าวก่อนอ่ะ
ใคร
กินข้าวร่วมพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะมีพรรคหนึ่งไม่ไปอ่ะ
อืม
เพราะงอนตั้งปลัดไม่ได้
อ่า
สุดท้ายก็ตั้งได้แล้วไง
ก็ตั้งได้แล้วอ่ะ
ตั้งแต่แล้ว
พอตั้งได้แล้วเดี๋ยว
อ่า
ก็
เริ่มทานข้าวอะไรกัน
หายงอนอ่ะ
อ่า อ้าว
อ่า
ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำต้องบอกเป็นส่วนหนึ่งที่กดดันคะแนนนิยมของรัฐบาลให้ตกต่ำนะ
อ่า ยังโชคดีที่เรื่องเจรจาภาษีทำ
อืม
กลับมาในเลนส์ที่อยู่ใน
ก็ใน ระดับที่ดีแต่ว่าสัญญาณล่าสุดที่แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยบอกเลยว่าตอนนี้มีหลายๆกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเงินเดือนที่ต่ำกว่า
อาเซียน อ่า อ่า
สามหมื่น นะซึ่งตอนนี้พี่โอเนี่ยเงินเดือนต่ำกว่า
อ่า
สามหมื่น
เฮ้ย
ใช่
เพราะที่เหลือภรรยาเอาหมด
เฮ้ย
เขาบอก
เฮ้ย
คนที่เงินเดือนต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดตอนนี้
อ่า
ผมสงสัยว่าทำไมคุณรู้
เรื่องเรื่องเพื่อนรู้หมดอะ
อ่ะ เรื่องผู้นำเพื่อไทยเนี่ยขาดแคลน
เนี่ยและเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่า ถามง่ายๆเลยถามง่ายๆเลยคุณบากบั่นคุณสมชายเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าชูใคร
อ่า
เพื่อไทยชูใคร
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ชูใคร
เหนื่อย
ชูใคร
มันหา
ต้องคิดกัน
ผมอยากรู้ว่าชูใครฮะ
ต้องคิดกัน
เพราะเพื่อไทยเนี่ยเขาอิงกระแสตลอดนะ
ใช่
เป็นพรรคที่อิงกระแสนะ
อ่า
แม้จะมีอารมณ์เรื่องของบ้านใหญ่มาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าเพื่อไทยกระแสตลอดนะ
พี่วีตอนนี้แบรนด์เพื่อไทยนะนะเป็นแบรนด์ที่ต้องเขาเรียกว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เป็นยังไง ใช้บ้านใหญ่เหมือนกันนะ
เออแบรนด์เดิมใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ทายาทจะเอาทายาทชินวัตรเข้ามาก็ใช้ไม่ได้
แต่ยังไงก็ตามเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนคือแต่ที่จะอยู่ชีวัตต้องเปิดคนนอกใช่ไหม
อ่า
ถูก
ก็บอกอาจจะได้เวลาต้องหาคนนอกกันนะ
ใช่
คนนอกในที่นี้อาจจะเป็นนักการเมือง
อ่า
ก็ก็ก็ดีนะ
อ่า
คือเป็นนานเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเลือกตั้งครั้งหน้าถึงตอนนี้นะก็คือว่าเพื่อไทยยังไม่รู้ว่าจะชูใครแต่เฉพาะรัฐบาลนี้ที่จะครบปีเจ็ดสิบเนี่ย
อ่า อืม
เดี๋ยวเบรกหน้าเลยต้องไปตามคนนี้เลยรักษาการนายกผู้จัดการรัฐบาลแกนนำสำคัญของเพื่อไทย
ครับ อ่า
อืม
สามบกผมพี่ช้างพี่โอได้ไปสัมภาษณ์พิเศษรักษาการนายกถามเกี่ยวกับการเมืองหลายๆเรื่องและหนึ่งในคำถามคือรัฐบาลนี้มีโอกาสครบเทอมหรือไม่ เบรกหน้ามีคำตอบครับ